ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะ ช่วงเฮาคนเมือง แล้วก็วันนี้กำเมืองที่จะมาเสนอก็คือกำว่าสะหลำ
ฮู้ฮู้
สะหล
สะหลำ
สลัม
แม่นเคยได้ยินไหมคะคำนี้
ไม่
ไม่เคย
ไม่
เคย
น่าจะไม่คุ้นด้วยหลาย
เคย
ๆ คน ก็กำว่าสลัมแปลว่าเหมือนเผลอหรือว่าพลาดไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าบอกแค่ความหมายอาจจะค่อนข้างงงๆนิดนึงก็เลยมีประโยคตัวอย่างมาให้นะคะ ก็คือวันนี้สลัมไปขับรถไกแถวคูเมืองรถติดขนาดน่าจะไกลไปแหมตางหนึ่งแตน ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเผลอแบบขับรถไปทางคูเมืองตอนนี้ก็เลยแบบรถติดติดอยู่กับไฟเขียวไฟแดงอะไรอย่างนี้ไปไหนไม่ได้เลยประมาณนี้
โอ
ส่วนใหญ่สลัมก็จะ
้สุดยอด
มีคำต่อก็คือสลัมไปสลัมไปยะจะอ่านสลัมไปยะจะอี้ก็คือเผลอไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
โอ้
ภาษาเหนือหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช่
จริง
ใช่ซึ่งเราเลือกคนที่จะแต่งประโยคมาในวันนี้แล้วก็คือเจนากับพี่พิงค์ ใช่ใครใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน
โอเคโอ้โหโอเค
โอเคเปิดเลยเปิดเลย
คือแอบเครียดนิดนึงกลัวแบบพูดไม่ได้อะเพราะว่ามันยากอ่ะ ถ้าสำเนียงแปลกๆ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่พิง
มา
เอ่อ เปิ้ล สลัมไป
ไป
ไป ไปพอตา
พอ
สลัมเอาใหม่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 เปิ้ลสลัมไปไปไป มันยากอะ มัน
เป็นอะไรนะ
เปิ้ลสลัมไปพอตาตั๋ว
เปิ้ลสลัมไปพอตาตัว
ก็เลย
ก็เลยรู้สึกใจเต้นตึกตัก
เออ
เออแปล
แปลด้วยแปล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 
แปลได้ไหมคะ
อ๋อ
แปลด้วย
เมื่อกี้ได้ยินอะไรเตะได้ได้
แปล
อะไรวะ
เออแปลค่ะแปล
โอเคค่ะ ก็แปลนะคะก็คือว่า เราเนี่ย เผลอไปมองตาเธอ ก็เลยรู้สึกแบบใจเต้นตึกตักเล
โอ้
ย ใช
โดกิโดกิ่ เอออ่ะคนนี้รอดไปแล้วอีกคนหนึ่งกำลัง
ใช่ค่ะ โหยากจัง
รู้สึกแย่เลย
ไม่จะได้ทำได้อยู่แล้ว
สู้
เออ วันนี้
มัน
คำแรกมากแบบ
ตัวเป็นคนบ้านไหน
วันไม่ใช่ภาษาเหนือ มือนี่
วันวันนี้
มือนี่
สำเนียงนี้เหมือนแบบ
มือนี่
เออ มือนี่
มือนี่เออ
เอ้ย สรุปมือนี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค วัน
โอ้ยนี่ พี่ทีมงานขำอยู่เบื้องหลัง
พี่ทีมงาน
ไม่ได้เออ
พี่ทีมงานมาพูดบ้างอะ
เอาให้โพสท่านิดนึง
มามาเอ อ โอ้ย อะมามา
อ่ามามามา
เอา วันนี้
เออ
วันนี้สลัมไปยะไข่เจียว
สลัมขยะ
ไข่เจียว
สลับไปยัง
วันนี้อ่าวัน
วัน
แล้วมัน
นี้
นี้
เออ
สลัมไปยะไข่เจียวไหมก็เลย
อ่าสลับไปย่าไข่เจียวไหม
ไม่เออก็เลยอด อด
อย่าแซว
อดกินเลยเจ้า
อ๋อเอ็นด
เออ เลยเจ้าเองมากดูอ่ะแปลหน่อยค่ะ
ู มา แปล
โอ้โห
โอ้โห
ขอเป็นภาษาตุรกี
ขอภาษาไทยให้รอดก่อน
แปลได้
พี่เชื่อว่าเจดาทำได้ พี่เชื่อว่าเจดาทำได้
วันนี้
วันนี้แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แปลแล้วนี่แปลแล้ว
วันนี้ก็เผลอไปทำไข่เจียวไหมก็เลยอดกินค่ะ
อ๋อ
อ่า
เก่งมาก
ผ่านผ่านผ่านไหมน้องพิมพ์
ผ่าน
ผ่านไม่พอผ่านไหม แต่วันนี้แล้ววันนี้
วันนี
ก็เป็นวันดี้ เออบัดใจอ่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะมา
ค่ะ
อ่าก็เรามาขายของกันสักนิดนึงอ่าช่วงนี้ใครเหงาๆอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้ที่แอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เพียง search แค่คำว่า ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Official Shop แล้วก็ไปช็อปกันได้เลยค่ะ อย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะคะ
เย
เย
เย้
้
แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
้
ก็จะมี Facebook Instagram YouTube Channel ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แล้วก็แอปพลิเคชัน ไอ แอม สี่สิบแปด แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็ Twitter ด้วยค่ะ
เย้
เย้
ค่ะ แล้วก็สามารถไปฟังเพลงผ่านสตรีมมิ่งต่างๆ ได้ที่ Apple Music YouTube Music JOOX Spotify แล้วก็ Tidal ค่ะ
เย
เย
เย้
้
้
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็ทุกคนก็อย่าเพิ่งกาดตกนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะใส่แมสล้างมือบ่อยๆพกเจลล้างมือนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ
เย้
เย้
สำหรับวันนี้ก็ปิดเบรกกันไปแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไหน
เหล่ามัมหมีฮีโร่เตรียมตัว
บทลงโทษนะคะบทลงโทษ
สงสัยพรุ่งนี้ต้องพาฮีโร่ไปทำบุญ
คอมเมนต์
อ๋อเรื่องมาแล้วเหรอ
โอเค คือ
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 ทำท่าตัวเรา
โอ้โห พี่โฟ
อันนี้ original มาเองเลยนะ
แม่ โดนเก่งแล้วโดนเก่งอีกเหรอ เดจาวู
มีแว่นให้ไหมมีแว่นให้ไหมแว่นดำ
เออมันต้องเป็นแว่นนะ
มีแว่นดำให้ไหม
โอ้ยป้าไหวเปล่า
โอ
โอ้ไม่ถอดแมส้นะไม่ได้แต่งตัว
ไม่ถอดใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ยังดีไม่ถอดแมส
โอเคค่ะ
เหลือแต่ตา
โอ้คือตอนนี้คนก็แคปไปแล้วใน เอ็ม วี
อ่
เออ
อ่า
า
ก็ยังดีเห็นแต่ตา
พร้อมกันไหม พร้อม
มา
เอาเลย
พร้อมกันได้ไหม
ขอเชิญน้องๆตรงกลางเลยค่ะ
ทำพร้อมกันก็ไม่อายเท่าไหร่มา
ใครบ้างอ่ะ
ช
อ๋อไม่ใช่เออลืม
ชนะค่ะพี่
<laughs> ไป
พี่
ไป โอเค
โอ้โห
โอเค
เราต้องมีท่าไหม
มีซาวเหรอ นับ <laughs> โอ้โห
มางั้นเดี๋ยวจะนับให้นะคะ
เอาเลยปะมา
อ่าเดี๋ยวอันนี้นัด อ๋อเตรียมเตรียมกล้องหน้าจอไว้ capture ด้วยนะคะทุกคนเออมาอ่าเดี๋ยวจะ
เตรียมแคปนะคะ เตรียมแคป
<laughs> พี่ปอ
พี่ปอ
พี่ปอ โอเคอ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง action
เคลียร์แล้ว
อุ้ยเขาเขาไม่ให้ผ่านนะเขาไม่ให้ผ่านต้องทำใหม่หรือเปล่า ต้องทำตาเหลือกเหมือนใน เอ็ม วี ด้วยนะคะเออ
สงสารอ่ะ
เลือกแล้วนะ
งานผู้กำกับจะสั่งใหม่อ่ะ cut ก่อน cut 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 cut
cut cut
cut cut เฮ้ยต้องต้องอะไรนะ speed
action
speed
อ๋อคิว
พร้อมพร้อม
แสงแสงพร้อมไหมแสง
พร้อมพร้อมพร้อม
แซงพร้อม
เออไฟไฟ
แต่งพร้อม
เออ set
เออเซตครับเซตครับ
เออ
speed and action
พี่ปอโดนไฟช็อต
สวัสดี ค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย